แอดมินสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับแนวทางลาวพัฒนาค่ะ เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ ยี่สิบสาม นั้น ตัวเลขนั้นแอดมินเขียนเป็นศูนย์เนาะก็เลยเปลี่ยนเป็นเลขสามนะคะ เรามาดูย้อนหลังกันก่อนนะคะ แนวทางย้อนหลัง อ้าว แนวทางย้อนหลังนั้น เอ่อผลออกสองศูนย์เนาะสองศูนย์ ผล สองศูนย์ศูนย์เจ็ดนะคะ อ่าน่าเสียดายจัง มาแค่วิ่งรูดศูนย์ ถ้าท่านใดรูดก็จะได้เด้งบนล่างนะคะ แอดมินจับไปไม่ถึงให้แค่ศูนย์หกตัดเจ็ดออกเนาะ ให้หนึ่งสองไม่มีศูนย์สองนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะสำหรับแนวทางลาวพัฒนา มาแค่วิ่งรูดสอง สอง สองงวดติดแล้วเนาะ เอ่อ สองสามงวดที่ผ่านมานั้นมาทั้ง มาชุด เลข ชุดอยู่เนาะสำหรับงวดนี้เรามาดูแนวทางกันต่อเลยค่ะ วิ่งรูด วิ่งรูดงวดนี้แอดมินให้คือ สองเจ็ดเจ็ดสอง ให้เจ็ด เด่นเจ็ดนะคะ รองสอง เด่นเจ็ดรองสองส่วนตัวแอดมินชอบเจ็ดนะจ๊ะ แล้วก็ชุด ชุดเด่นชุดกัน เริ่มกันที่ชุดเด่นกันก่อนเนาะ จะเอียงเอียงนิดนึงนะคะ ชุดเด่น มีเจ็ดสาม เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า เจ็ดหนึ่ง สามศูนย์ สามห้า ท่านใดมีเลขเด่นนำมาตัด แนวทางแอดมิน ก็ได้นะคะ ถ้า หรือนำมาชนเด่นวิ่งรูดก็ได้นะจ๊ะ แนวทางนั้นก็ มีเข้ามีหลุดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สำหรับชุดกันแอดมินก็ทำเต็มที่เนาะไม่ ก็ไม่อยากให้ทุกท่านได้ เศร้ากันนะคะ อยากให้เฮกันทุกงวด แต่ว่าแนวทางนั้นก็มีเข้ามีหลุดเด้อ สามหนึ่ง สามศูนย์ ศูนย์สี่ สามสี่ ศูนย์ห้า อ่า ก็จะมีประมาณนี้นะคะสำหรับ ชุดเด่นชุดกันกับแนวทาง ลาวพัฒนางวดประจำวันที่ ยี่สิบสาม วันจันทร์นี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับแนวทาง อย่าลืมกดไลค์ หรือกดแชร์ แล้วก็ ทักทายคอมเมนต์กันได้นะคะ สวัสดีค่ะ